Bilmiyorum.
เปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ครับนี่ฮะ Cyclone RA สี่ศูนย์หนึ่งครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยฮะนี่ก็คือรถจีนครับค่ายจีนแต่ว่าเขาบอกมาตรฐานการประกอบของเขานี่ก็อยู่ในอันดับต้นๆของประเทศจีนครับเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันนิดนึงว่าเขามีอะไรบ้างครับสำหรับรถคันนี้คันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นรถที่มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะเดี๋ยวขยับมาใกล้ๆมาดูเลยฮะท่านผู้ชมครับเขามีอะไรบ้างครับแน่นอนที่สุดครับในรุ่นนี้เขาก็มาพร้อมกับไฟหน้าแบบไฟหน้าไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ครับนี่ฮะแต่ว่าในรุ่นนี้ก็จะมีชุดครอบมาให้ตรงนี้นะใส่มาให้เป็นชุดแต่งครับขยับมาด้านข้างก็จะมีโช้คแบบ upside down เราจะเห็น upside down ขนาดใหญ่เหมือนกันนะดิสเบรกแบบคู่มาพร้อมกับ pot ล่างนี่สี่ pot นะท่านผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญมี เอ บี เอส ให้มาด้วยครับในรุ่นนี้เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สี่ร้อยหนึ่ง ซีซี ฮะความเร็วสูงสุดเคลมไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับพละกำลังอยู่ที่ สี่สิบสี่ แรงม้าฮะท่อคู่ครับเครื่องยนต์ แปด วาล์ว สอง สูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่ากังวลเท่าไหร่ในการเดินทางครับเราจะเห็นอะไรที่เขาให้มาบ้างครับอยู่ถังน้ำมันนี่ก็จะเป็นลายหยดน้ำนะท่านผู้ชมครับถังน้ำมันลายหยดน้ำดูสวยงามนะ handlebar ยกสูงครับทำให้ง่ายการขับขี่ฮะฝั่งนี้ก็จะมีชุดสตาร์ทนี่ฮะตัดไฟพวกนี่ฮะไฟตัดต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยฮะเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะท่านผู้ชมครับแบบ full digital แล้วมาพร้อมกับสีสันที่แบบค่อนข้างสดใสเลยฮะเบาะนั่งเป็นสองตอนแยกชิ้นครับอือหือใช้ได้แล้วก็นี่คือกระเป๋าเป็นชุดแต่งที่ใส่เข้ามาครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีที่พักท้ายนี่ฮะเบาะท้ายใส่เข้ามาด้วยนี่ฮะถือว่าโอเคนะขยับมาตรงนี้มือคลัตช์นี่ก็เป็นแบบปรับระดับอันนี้คือเป็นรุ่นแต่งนะอันนี้ต้องบอกว่านี่เป็นออปชันที่เขาใส่มาเป็นของแต่งนะท่านผู้ชมครับแล้วก็มีกันล้มครับเหล็กกันโคลงกันแข็งเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนี่พวกสายมอเตอร์ไซค์น่าจะรู้กันดีอยู่ฮะอันนี้ติดมาให้แต่ว่าทั้งหมดนี้คือออปชันที่เขาเรียกว่าเป็นออปชันเสริมใครอยากเท่ให้ไปดูอันนี้เป็นเป็นของเขาเองเลยนะเขามีมาให้แล้วก็แต่ละชิ้นเขามีราคาบอกของเขาอยู่แต่ถ้าเกิดว่าราคาค่าตัวของเขาในรุ่นนี้เนี่ยร้อยคันแรกอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับแต่ถ้าเกิดผ่านไปร้อยคันแรกหมดแล้วก็จะเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองฮะที่เหลืออยู่ที่ท่านผู้ชมตัดสินใจอย่างไรฮะส่วนเรื่องโปรโมชั่นไม่ต้องพูดถึงฮะเขาอัดเต็มเปรี้ยไปดูกันเอาเองครับวันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายเขาห้าสี่เจ้าทั่วประเทศไทยทั่วหมู่บ้านไปดูครับ